รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัท เคบีพี อินโนเวชั่น เทคโนโลยี จำกัด
เฟิร์นอยู่ไหนเนี่ย หานานแล้วนะ เฮ้ย ล็อกโดแมน อยู่ในนี้แน่ๆเลย ในที่สุดก็หาเจอ อยู่ในนี้แน่ๆเลยค่ะ ไปหาเฟิร์นกันไหมคะ เจอกันข้างในค่ะ เฟิร์น เลิกหลบได้แล้ว อยู่ไหน พี่หานานแล้วนะ
เหนื่อยจริงๆเลยชีวิต หาใครจ๊ะ
อ้าวมาทำอะไรตรงนี้
อ๋อ มาเล่นขายของ
โอ้ไม่ว่าแล้วเชียว
ก็เห็นอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Star Challenge by BigSport นะคะ ซึ่งวันนี้น้องน่ารักมากเลยนะคะ
ค่ะ
ขอต้อนรับน้องใบเฟิร์นพัสพรพลบูรณ์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห
ว้าวเล่นกีฬาชนิดนี้อยู่เหรอ
ทำไม เล่นอยู่ค่ะเพิ่งได้เริ่มเล่นไม่นานมานี้เองแต่ว่าครูที่เป็นฝึกเขาชมว่ามีพัฒนาการที่ดีมาก
โอ้ โหดมากเลยนะ
แล้วก็เป็นคนเหมือนกับเกิดมาเพื่อปีนเขาเลย
ว้าว
ก็เลยก็ได้ก็ได้ก็ได้เล่นก็ได้อะไรเงี้ย
อยากให้ฝากผลงานนิดนึง
ไม่จริงนะไม่จริง <laughs> เพิ่งเริ่มเล่นแต่ว่ารู้สึกชอบค่ะ รู้สึกว่าเหมือนกับเป็นกีฬาที่ออกแบบได้ทุกส่วนอะ
ใช่ไหม ใช่ไหมรีแลกซ์หมดเลยเนาะแล้วก็อยากถามนิดนึงว่าตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง
ใช่ ถูกต้อง ตอนนี้นะคะมีละครค่ะ มีละครเรื่องเพลิงฉิมพลี ตอนนี้ก็ถ่ายทำอยู่ได้ประมาณ
ค่ะ
คาดว่ากลางปีจนถึงปลายปีนี้น่าจะได้ชมกันนะคะ ช่อง 3 นะคะ แล้วก็มีพิธีกรรายการเชฟกระทะเหล็ก
ค่ะ
พิธีกรรายการ Wonderful Thailand เที่ยวไทยตามใจฝัน
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมี พิธีกรอีกรายการหนึ่งแต่ว่าต้องติดตามกันให้ดีว่ารายการอะไร
โหผลงานเยอะมากเลยนะ
ใช่ เรียกได้ว่ารวยมาก แล้วก็อัมพัชราภา2
นั่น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 ยังมีเวลาเล่นกีฬาด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเหมือนกับเป็นการเวลาเราทำงานมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ย การออกกำลังกาย การได้มาทำในสิ่งที่เราชอบมันเหมือนเป็นการ รีแลกซ์ไปในตัวอีกอย่างห่นึ่งใช่ค่ะ
ใช และที่สำคัญคือได้เหงื่อเนาะได้สุขภาพด้วย
ได้เหงื่อด้วยแล้วก็ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือที่นี่เนี่ย ฝรั่งมาเล่นเยอะมากแล้วหล่อมาก ก็เลยมา
ใช่เหรอคะ
ใช่ใช่สำคัญมาก
จริงอันนี้กี้การันตีได้หล่อทุกคนจริงๆนะคะแล้วก็อยากรู้ว่ากีฬาชนิดนี้เล่นเราได้อะไรบ้างนอกจากสุขภาพคือความแข็งแรง
ใช่ค่ะ คือสุขภาพความแข็งแรงเนี่ยคืออย่างที่ได้คุยกับอาจารย์ที่สอนเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าได้ทุกส่วนนะ
อืม อืม อืม
แบบกล้ามเนื้ออยากถ้าอยากได้ตรงนี้ก็ไปปีนให้มันระดับนี้หน่อยหรือถ้าใช่มีท่าด้วยแล้วก็มีแบบระดับความยาก
อ๋อมีท่ามีท่า
ของหน้าผาที่จำลองมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วนอกจากที่จะได้มันได้สมาธิด้วยนะเพราะเราจะไปสุ่ม4สุ่ม5ปีนไม่ได้แล้วก็ต้องแบบมีการวางแผนว่าเราจะก้าวไปยังไงเราจะไประดับไหน
โอเค อ่า อิฐก้อนนี้จะเกาะยังไงดีขาต้องไปยังไงใช่ไหมมันถึงจะอยู่
ถูกต้อง ใช่เพราะยังบอกว่ากีฬาทุกประเภทเนี่ยมาพร้อมกับความอันตรายอยู่แล้วยังไงเราก็ต้องมีสติมีสมาธิเพื่อที่จะระวังตัวแล้วก็
อืม โอเค อืม
save ตัวเองทำให้เราเนี่ยเล่นกีฬาได้อย่างสนุกสนานและมีความสุข
งั้นเราคุยกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะ
หอมเลยไหม
ดูดไม่ใช่แล้วนะคะเราก็จะไปดูภารกิจนะคะว่าช่วงหน้าเนี่ยเราจะทำ
ครับ เฮ้ยมีอะไรภารกิจด้วยเหรอ
มีสิ
อะไรนี่มาพักผ่อนนะเนี่ย
มารายการนี้ ไม่ได้ไม่ได้มารายการนี้นะคะแค่จะมาปีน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 ไม่ได้ต้องมีทำภารกิจแล้วก็เดี๋ยวได้ตังค์กลับบ้าน
ภารกิจนี้ ทำด้วยกันป่ะ
เอามา ไม่มีใช่
ได้ต่างบ้านด้วยเหรอ
ได้ตังค์กลับบ้านด้วยนะคะ
ได้
พร้อมไหม
พร้อมมากค่ะ
ว้าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
จ้า
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภารกิจช่วงหน้าเป็นภารกิจอะไรติดตามช่วงหน้าค่ะ
ค่ะบอกหน่อยนะอยากรู้
ไม่บอก
อ๋อไม่บอก
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
ไปเล่นเซ็นทรัลไป
โอ้ยจ้า ไปเร็ว
รั่วมากเลย
เราไปเร็ว
พิธีกรที่รั่วมาก
นักเตะสาวญี่ปุ่นคว้าแชมป์บอลหญิงเอเชียสมัยแรก หลังเฉือนชนะออสเตรเลียหวุดหวิด 1-0 ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศที่สนามทองงัดสเตเดียมณเมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม โดยได้ประตูชัยในนาทีที่ 28 คว้าแชมป์เอเชียมาครองได้เป็นสมัยแรกในประวัติศาสตร์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม ทั้งจีนและเกาหลีใต้ก็ได้สิทธิ์ไปเตะฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายปี 2015 ที่แคนาดา พร้อมกับญี่ปุ่นแชมป์และออสเตรเลียรองแชมป์รวมถึงไทยที่ได้อันดับ 5 ของทัวร์นาเมนต์
ปัจจุบันโลกกำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว รายการโทรทัศน์ก็กำลังก้าวเข้าสู่โลกแห่งทีวีดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ เรามีระบบแพร่ภาพออกอากาศ อุปกรณ์ผลิตรายการโทรทัศน์และภาพยนตร์ ระบบเรียลไทม์กราฟิก 3D ระบบจัดเก็บและบริหารข้อมูล นอกจากนี้เรายังรับผลิตรายการโทรทัศน์เพื่อป้อนเข้าสู่ทีวีดิจิตอล เราพร้อมที่จะเติบโตและเป็นหนึ่งเดียวกันในยุคทีวีดิจิตอล
สนับสนุนโดยบริษัท เคบีพี อินโนเวชั่น เทคโนโลยีจำกัด
บอกหน่อยนะขอร้อง
บอกไม่ได้
ไหว้ละไหว้ละ
ไม่ได้ให้
พาไปทำไอ้นี่น่ะทำนมใหม่
โอเคงั้นบอก
อ่ะบอกเลยคุณผู้ชมมาแล้ว
เอ้าคุณผู้ชมมาพอดีเลย
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมมาแล้วแล้วน้องเฟิร์นก็อยากรู้
ค่ะ อยากมาก
งั้นไปดูกันค่ะ
นี่ นี่ นี่
เอาละครับ ในเมื่อเรามายืนอยู่ท่ามกลางหน้าผาที่สูงชันแบบนี้ จะให้มาวิ่งเล่นกันก็คงไม่ใช่ ภารกิจเพื่อพิชิตความเป็นสุดยอดของเราในวันนี้ เราจึงขอท้าดวลน้องใบเฟิร์นให้ประลองความสูงและสมรรถภาพความแข็งแรงของร่างกาย ด้วยการปีนหน้าผาคว้าชัยครับ กติกาคือน้องใบเฟิร์นจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคปีนหน้าผาที่มีความสูงถึง 11 เมตร เพื่อขึ้นไปเก็บธงที่อยู่บนยอดจุดสูงสุด ผู้เล่นมีโอกาส 3 ครั้งสำหรับภารกิจนี้ หากพลาด ลื่น ร่วง หล่น หรือไม่สามารถปีนต่อไปได้ เกมจะ over ทันที แต่ถ้าหากทำสำเร็จก็พิชิตภารกิจนี้ไปเลยครับ
โอ้
เป็นไงเป็นไง
ยากอ่ะ
ยาก
ไม่รู้ทำได้หรือเปล่าแต่ว่าลองดูแล้วกันนะ
แต่เดี๋ยว
อะไร
ถอดกระโปรงทำไมเนี่ย
รองเท้ากระโปรงอะไร
รองเท้า ถอดทำไมล่ะคะ
ก็คือว่าแม่สอนว่าจะเข้าบ้านใครต้องถอดรองเท้า
อ๋อ โอเคพี่ถอดด้วย
ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
อันนี้มันเขาเรียกว่าเป็นรองเท้าสำหรับปีนเขาสำหรับคนที่
แล้ว
ต้องการที่จะมาแบบปีนหน้าผาจำลองอย่างเงี้ยก็คือต้องใส่รองเท้าเพราะว่ามันจะเหมือนกับสามารถช่วยในการแบบพยุงป้องกันอันตรายต่างๆได้
อ๋อก็คือที่เราถอดเนี่ยคือไม่ไหวมันพักเท้า
ถูกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งรองเท้าคู่นี้เนี่ยเป็นรองเท้าที่ต้องใส่เล็กกว่าไซส์หนึ่งเบอร์ฉะนั้นตอนที่
อ๋อ
อุ้งเท้าของน้องเฟิร์นนั้นใส่เข้าไปในรองเท้า
ค่ะตอนแรกใส่อย่างนี้พอใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้
มันจะหงิกเป็นขิงอย่างนั้นแหละก็เลยไม่ไหวขอถอดก่อนแต่ว่าเดี๋ยวต้องเวลาขึ้นไปก็ต้องใส่เหมือนเดิม
โอเค อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เข้าใจนะ
งานระหว่างนี้นะคะ
ฮัลโหล อยากคุยไหม
เอา
มีคนโทรมา
มา ว่าไง
ฮัลโหลจุ๊บจุ๊บนะจุ๊บจุ๊บหน่อยนะ
รักรักรักจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย <laughs> โอเคระหว่างนี้นะคะให้น้องเฟิร์นไปซ้อมกันก่อนนะคะแล้วก็เรามาทำความรู้จักกีฬาชนิดนี้กันนะคะว่าเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
ไม่รู้ไปกี่คู่แล้วเนี่ย มา ค่ะ
หากคุณรักการผจญภัยชอบอะไรที่ท้าทายและไม่หวั่นแม้วันมามาก เอ้ยไม่ใช่ไม่หวั่นแม้หน้าผาสูงชัน กีฬาปีนหน้าผาดูจะเป็นช้อยที่น่าสนใจทีเดียวครับเพราะมีให้เลือกปีนกันอย่างหลากหลายถ้าคุณเป็นพวกอนุรักษ์ธรรมชาติตัวยงแนะนำให้ปีนหน้าผาในสถานที่เชิงนิเวศที่ผุดขึ้นมาตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเพื่อสัมผัสดื่มด่ำกับธรรมชาติให้ชุ่มปอดและถ้าคุณอยากสนุกแบบตัวไม่ดำก็มีสถานที่ปีนหน้าผาแบบจำลองคอยรอต้อนรับคุณอยู่ทุกเมื่อ นอกจากจะได้ความมันและได้ออกแรงแบบไม่ต้องกักแล้ว การปีนหน้าผายังต้องอาศัยความคล่องตัว ความสามารถในการทรงตัว การตัดสินใจที่รอบคอบ ความคิดสร้างสรรค์ สมาธิ และความมุ่งมั่น ที่จะต้องรับมือกับความยากของชะง่อนหินต่างๆอีกด้วย และก่อนจะตัดสินใจเล่นกีฬาชนิดนี้ เราควรหาข้อมูล ผู้แนะนำ รวมทั้งศึกษาความเสี่ยง หรืออันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างเคร่งครัด จะได้สนุกสุดเหวี่ยงให้เต็มที่แบบอวัยวะยังอยู่ครบทั้ง 32 ชิ้นไงล่ะครับ
ครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการปีนหน้าผาจำลองที่ Rock Domain นะครับหลักๆก็จะมี Harness Harness ก็คือเข็มขัด safety ที่ช่วยสำหรับประคองตัวเราเวลาเราปีนขึ้นที่สูงเราใช้เชือกผูกเข้ากับ Harness ของเราเองครับผมส่วนอย่างที่2ก็คือรองเท้าปีนหน้าผาครับผม รองเท้าปีนหน้าผาก็คือจะเป็นรองเท้าที่ดีไซน์เหมือนเป็นยางหุ้มทั้งใบและสามารถให้เท้าเราอยู่ใน position ที่สามารถเหยียบก้อนเล็กๆหรือว่าอะไรก้อนที่ไม่ใหญ่มาก สามารถเหยียบและสามารถทรงตัวขึ้นไปบนหน้าผาได้ครับผมส่วนอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะใช้ก็คืออาจจะเป็นถุงชอล์กถุงชอล์กก็คือลักษณะก็จะเป็นถุงแล้วใส่ชอล์กข้างในเวลาเราปีนแล้วเหงื่อออกเราก็เอามือล้วงถุงชอล์กแล้วมือก็จะแห้งไม่ลื่นไม่ตกลงมาอย่างนี้ครับผม แล้วก็อุปกรณ์ที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คืออุปกรณ์ belay ครับ อุปกรณ์ belay ก็คืออุปกรณ์ที่เราใช้ในการ save คนปีนโดยที่คนปีนมีหน้าที่ปีนขึ้นไปส่วน partner ของเราก็คืออาจจะเป็นเพื่อนของเราในที่นี้ผมมี staff ก็คือจะคอย ใส่เชือกเข้าไปในอุปกรณ์ belay แล้วก็ดึงไม่ให้เราตกลงมาครับ โดยที่สำหรับลูกค้าที่เข้ามาครั้งแรกครับ staff ของเราจะสอนวิธีการใช้อุปกรณ์ทุกอย่างครบจนกว่าจะสามารถทำเป็นโดยจะสามารถ test แล้วก็ make sure ว่าลูกค้าทุกคนสามารถปีนได้อย่างปลอดภัยและปล่อยให้ปีนอย่างปลอดภัยครับ ข้อแนะนำสำหรับคนที่สนใจจะมาปีนหน้าผาจำลองที่ Rock Domain นะครับก็คือเตรียมตัวเตรียมใจมาพอแล้วครับแล้วก็ใส่ชุดออกกำลังกายให้เหมาะสมก็คืออาจจะเป็นเสื้อกล้ามกางเกง3ส่วนอุปกรณ์ที่เหลือเรามีให้เช่าครบทุกอย่างครับผมโดยที่ staff ของเราจะคอยดูแล take care อย่างดีครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมแล้วขึ้นไปเลย
คุณพระสิ้นเสียงนกหวีดปุ๊บลิงกัง อุ้ยพูดผิด น้องใบเฟิร์นของเราก็ปีนขึ้นไปด้วยความคล่องแคล่วว่องไวเลยครับ จังหวะที่ก้าวขาแต่ละก้าวก็ดูมั่นใจไม่กลัวเลยสักกะตีดหนึ่ง น้องใบเฟิร์นอาศัยความฉลาดค่อยๆเหยียบก้อนหินก้อนใหญ่ๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆตามคำแนะนำของครูฝึกครับ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
นี่ถ้าไม่บอกว่าเพิ่งหัดเล่นมาแล้วก็ผมคงนึกว่าน้องใบเฟิร์นเป็น Spider Girl กลับชาติมาเกิดซะอีกคนอะไรปีนเก่งเกิน ท่าทางจะไปได้สวยครับน้องใบเฟิร์นยังคงเหวี่ยงแขนเหวี่ยงขาปีนป่ายหน้าผาสูงไปเรื่อยๆดูไม่เหนื่อยเลยครับเอ๊ะหรือน้องจะเทพมากจนสามารถพิชิตภารกิจสุดหินของเราได้ในครั้งแรกเลย
ทำไมอ่ะ
ยอมยอมยอม
อ้าวพูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับจู่ๆน้องใบเฟิร์นก็หยุดปีนซะแล้วครับไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น แม่ตัดสินใจลงมาแล้วครับท่าทางจะมีปัญหาทางเทคนิคซะแล้ว
โอ้ยน้องเฟิร์นทำไมลงมาล่ะพี่เชียร์อยู่ข้างล่างเลยนะเนี่ย
คือมันไม่ได้ง่ายนะขึ้นไปเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะพอเราขึ้นไปเนี่ยเราต้องแบบจะไม่รีบเมื่อกี้มันรีบร้อนไปไงปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับไม่ทันได้คิดไม่ทันได้วางแผนแต่
รอ อ๋อ พี่ก็ดูหนังจีนเยอะนึกว่ามันจะเหมือนวิชาตัวเบาไงปุ๊บปับปุ๊บปับขึ้นไปเลยอย่างเงี้ย
เอ อไม่ใช่อย่างนั้น
เออ ไม่ใช่ใช่ไหม
เราต้องคิดต้องวางแผนต้องมีสมาธิต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา
เมื่อกี้พลาดตรงไหนบอกมา
พลาดตรงแง่งๆตรงเนี้ยเราไม่รู้ว่าจะเหยียบอันไหนต่อไงพอไม่รู้ว่าจะเหยียบอันไหนต่อมันก็ขึ้นต่อไปไม่ได้แล้ว
เข้าใจแล้ว
ขอโอกาสอีกครั้งได้ไหมฮะ ถือว่าขอร้องเดี๋ยวบวชให้เลย
วางแผนดีๆนะวางแผนดีๆบวชให้โอเคงั้นพี่ก็เบียดให้แล้วกันเฮ้ยไม่ใช่ละงั้นรอบหน้าพี่ให้โอกาสอีกรอบนึง
ได้
วางแผนดีๆแล้วก็เล็งดีๆเพราะว่ารอบนี้ตัดสินแล้วนะ
ใช่ แล้วเมื่อกี้ไม่ประสานเป็นหนึ่งเดียวกับครูด้วย
อ๋อครูคะคุณอย่ามองกี้อย่างเดียวสิคะครูก็ต้องมองน้องด้วยนะคะเดี๋ยวหลังไมค์กันนะคะโอเคไหม
จิตใจไม่ได้ตรงกัน ใช่ค่ะ เดินยืนขนาดนี้มันอย่าว่าแต่ครูเลยตากล้องนี่ไม่ต้องไปทำงานแล้วเนี่ย
<laughs> โอเค
มา
สรุปว่ารอบแรกนะคะน้องเฟิร์นทำไม่สำเร็จนะคะเรามาสู้กันรอบหน้าสู้ สู้
ปัจจุบันโลกกำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว รายการโทรทัศน์ก็กำลังก้าวเข้าสู่โลกแห่งทีวีดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ เรามีระบบแพร่ภาพออกอากาศ อุปกรณ์ผลิตรายการโทรทัศน์และภาพยนตร์ ระบบเรียลไทม์กราฟิก 3D ระบบจัดเก็บและบริหารข้อมูล นอกจากนี้เรายังรับผลิตรายการโทรทัศน์เพื่อป้อนเข้าสู่ทีวีดิจิตอล เราพร้อมที่จะเติบโตและเป็นหนึ่งเดียวกันในยุคทีวีดิจิตอล
สนับสนุนโดยบริษัท เคบีพี อินโนเวชั่น เทคโนโลยีจำกัด
รอบที่แล้วทำไม่สำเร็จ
ครับ
แต่ว่าพี่นิกกี้อ่ะมีโอกาสให้แก้ตัวอีกหนึ่งรอบ
โอเคครับ
พร้อมไหม
พร้อมมากครั้งนี้
ถ้าพร้อมแล้ว
จะไม่ทำให้ผิดหวังเลย
ลุย
ลุยสิ
ดูเหมือนความผิดพลาดในรอบแรกจะไม่ได้ทำให้น้องใบเฟิร์นจิตตกสักเท่าไหร่ ดูซะก่อนเล่นวาดลีลาเป็น Spider Girl สาวโชว์คุณผู้ชมซะเลย แม่น่ารักแบบเนี้ยอยากจะเข้ามาขยุ้มหัวใจพี่เล่นบ้างไหมจ๊ะเอามาเอามา น้องใบเฟิร์นยังคงทำตัวเป็นลิงเอ้ยมือโปรปีนหน้าผาชิวๆแบบไม่รีบร้อนอาศัยค่อยๆคิดค่อยๆเกาะค่อยๆเกี่ยวปีนขึ้นไปเรื่อยๆมีกองเชียร์สาวของเราคอยลุ้นและให้กำลังใจอยู่ข้างล่าง
เร็วเร็วเร็วพี่เชียร์อยู่เร็ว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 
มันจะอินไปหน่อยไหมจ๊ะน้องนิกกี้ทำหน้าโหดแบบนี้พี่ตกกระใจนะจ๊ะบอกเลย แม้เสียงของนิกกี้จะทำให้สมาธิของน้องใบเฟิร์นแตกซ่าน สติสตังค์ไม่ครบธาตุไฟแตกก็ตาม แต่น้องใบเฟิร์นก็ไม่ยอมแพ้ ยังคงมุ่งมั่นเกาะหนึบไต่กำแพงต่อไปอย่างไม่ลดละ ตอนนี้น้องใบเฟิร์นสามารถปีนหน้าผาผ่านความสูงมาครึ่งทางแล้วครับ ผ่านมาจนเกือบถึงยอดแล้วครับ อีกนิดเดียวก็สามารถคว้าธงได้แล้ว มาลุ้นกันสิว่าน้องใบเฟิร์นจะสามารถพิชิตภารกิจได้สำเร็จในครั้งที่ 2 นี้เลยหรือเปล่า ห้ามกระพริบตานะครับ เดี๋ยวจะพลาดช็อตเด็ด
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว อีกนิดเดียว อีกปลายเอื้อมมือ ถึงไหม ได้หรือเปล่า โอ้โห แล้วก็คว้าธงไปแบบสบายๆเลยครับ แม่เก่งสุดยอดจริงๆ เทพมากๆครับ
ผู้ชนะของเราสุดยอดเลย เย้ ขอบอกเลยนะคะว่าน้องเขาเนี่ยสุดยอดจริงๆนะคะ นี่แหละคือภารกิจของเรา เป็นไง
มือสั่นมือสั่น
มันไหม มันไหม
อะไรนะ
น้องบอกว่าขอเวลาพักแป๊บนึงนะคะ
มือสั่นเลย
เพราะว่าใช้แรงเยอะนะ
แต่ได้นะได้ธงมาด้วยนะ
สรุปน้องใบเฟิร์นสามารถพิชิตหน้าผาคว้าธงมาได้สำเร็จในครั้งที่ 2 เท่านั้น mission complete ครับ
น้องเฟิร์น
ครับ
ไม่เหนื่อยเลยเนาะ
ใช่ไม่เหนื่อยเลยเชียร์อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ขึ้นไปอีก2 รอบป่ะ
อะไรได้
หุยเก่งมากเลยอะ
เดี๋ยวขอ อนุญาตดื่มน้ำสดชื่นก่อน
เอาเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ มันปะ
มันมาก
มันเนอะ
มันเหมือนแบบเราหลุดไปอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งอะโลกที่มีแค่เรากับครูคนเท่านั้นอะ
ใช่ไหม
เสียงอื่นเราจะฟังไม่ได้เลยเพราะว่าเราต้องฟังคำสั่งว่าเพราะเราบางทีเราไม่รู้ว่าเราจะเหยียบอันไหนเราจะไปเกาะอันไหนเราไม่รู้เลยอะเพราะว่าเราไม่มีความชำนาญแล้วเรากลัวว่าแทดด้วยแล้วอันเล็กอันใหญ่มันก็ไม่เหมือนกันรูปทรงของตัวหน้าผามันก็ไม่เหมือนกัน ต้องฟัง
แล้วจริงๆการเล่นเนี่ยต้องมีครูไหมจริงๆแล้วอะ
ต้องมีนี่ครูคนนี้กล้องแพนไปเลยฮะถ้าอยากมาปีนเขาที่นี่เจอครูคนนี้
หินสิคะ
ปีนหิน
ออกเสียงดีๆนะหิน
เจอครูคนนี้แน่นอนแล้วแต่อยากมาไม่มาสาวมาตึมอ่ะ
นะ เล่นนานไหมกว่าจะเล่นเก่งขนาดเนี้ย
เล่นมาได้ประมาณ5 วันละ
โว้นะคะก็ไม่นานเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ชอบกีฬาแบบนี้อยู่แล้วนี่ผาดโผน
มันเหมือนเป็นการต้องใช้สมาธิแล้วก็แบบต้องมีความตัดสินใจต้องมีสติต้องมีอะไรตลอดเวลาต้องคอยฟังว่ายังไงตลอดเวลาจะมาแบบปีนธรรมดาไม่ได้อะ
สรุปนะคะน้องใบเฟิร์นนะคะสามารถทำภารกิจสำเร็จในรอบ2ค่ะ
เย้ ดีใจจังเลย
ต้องถามน้องใบเฟิร์นก่อนนะคะว่า
ครับ
มาวันนี้เนี่ยรายการของเราเนี่ยให้อะไรบ้าง
ให้อะไรบ้างก็อย่างแรกคือ ออกกำลังกายดีกว่าเพราะว่าเราทำงานหนักมากในช่วงนี้แล้ว
ใช่
ไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยแล้วการได้มาปีนเขาปีนหน้าผาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่เรียกได้ว่าทุกสัดส่วนเลย
ค่ะ เนาะ
และนอกจากนี้นะคะก็ยังได้เรื่องของสมาธิได้เรื่องของการพักผ่อนเพราะว่าการออกกำลังกายมันก็คือการพักผ่อนในรูปแบบหนึ่งด้วยเองก็คือเรียกได้ว่าคุ้มมากๆแล้วสนุกสนานมากๆที่มารายการนี้ค่ะ
มา นะคะ นี่คือความสุดยอดของการได้มารายการ แล้วก็เราอยากให้นะคะ ทุกคนได้เล่นกีฬาด้วยนะคะ
ใช่โอ้โหส่งเสริมนะ
เพื่อสุขภาพของตัวเองด้วยเนาะ
เดี๋ยวนี้จะมาแบบแห้งหุ่นแห้งแห้งกังนี่ไม่มีใครมองแล้วนะหนุ่มๆอ่ะเขาต้องฟิตต้อง
ใช่ไหม
firm แล้ววันนี้เขาเทรนด์การดูแลตัวเองเนี่ยกำลังมาแรงมาก
อ๋อ ใช่ แล้วก็พี่เห็นนะ สูงมากเลยนะข้างไปข้างบนน่ะ
จ้ะ
ตอนอยู่ข้างบนรู้สึกไง
ชิลสบาย
เหรอ
ไม่จริงหรอกขานี่สั่นปับปับปับแขนสั่นปับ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 
คือหินมันมีแล้วก้อนนิดเดียวนะ
ก้อนนิดเดียวก็มีเพราะว่าเราก็ก้อนนิดเดียวเนี่ยครูจะแนะนำว่าให้เราเหยียบอย่าจับไม่ได้เพราะมันจะไม่อยู่จะต้องจับก้อนใหญ่ๆแต่ก้อนเล็กๆเนี่ยเอาไว้เหยียบไอ้เหยียบแล้วก็กลัวลื่นไง
อ๋อ แปลว่ามันต้องใช้กำลังขา
ใช่
ใช่ไหมในการยึดถูกปะ
ถูกใช่ค่ะมันต้องใช้กำลังขา
แต่ถ้าจะก้าวต่อไปต้องใช้แขน
แขนในการที่จะตัดสินใจว่าจะไปอะไรยังไง
อ๋อ วันนี้สนุกไหมคะ
สนุกมากๆค่ะ
แล้วถ้าเชิญมาอีกไหม
มาได้สิจะไปกลัวแต่ว่าต้องมาปีนเขานะ
อ๋อ มา
ชอบปีนหน้าผา
ใช่ไหม
ใช่
กิจกรรมอื่นดีกว่าข้างหน้า ดีไหม
ไม่ เอา
ไม่เอาอ๋อโอเค ต้องตามใจน้องนะคะ
ตามใจน้องนะ
นะคะ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เชิญมาออกรายการนี้สนุกสนานมาก
ค่ะ นะ
ค่ะ
คะต้องขอบคุณน้องเฟิร์นที่มาสร้างสีสันแล้วก็สร้างความมันแล้วก็พิชิตนะคะ ความสำเร็จในวันนี้นะคะ แล้วกลับมาพบรายการ Star Challenge by BigSport ทุกวันนะคะ เวลาเที่ยงคืน 55 ถึงตี 1:20 ทางททบ 5 วันนี้นะ ลาตรีสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ระหว่างกีฬาที่เราเล่นนะคะ แล้วก็การประกวดเนี่ยอะไรท้าทายกว่ากัน
กีฬาค่ะ ไปโดนแกล้งมา
ต้องหาเหรียญนะคะ ตรงนี้นี่ค่ะ10 บาท 3นะคะ เหรียญ10นะน้องนุ่นมี 4 เหรียญด้วยกันค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะวัยรุ่นเยาวชนนะไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่ก็ได้นะตอนนี้เนี่ยให้หันมาใส่ใจสุขภาพออกกำลังกายนะคะรักษาสุขภาพกันเยอะๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกระแสของแบบคนที่มีสุขภาพกายที่ดีมีหุ่นที่ดีมีรูปร่างที่ดีกำลังมาแรงนะไม่ใช่แบบว่าจะมาแบบขี้โรคผอมแห้งแรงน้อยเขาไม่ฮิตกันแล้วนะก็อยากเชิญชวนทุกคนนะมาดูแลสุขภาพแล้วก็หันมาใส่ใจตัวเองกันเยอะๆเพื่อที่ว่าคุณเนี่ยจะได้มีชีวิตที่มีความสุขดำเนินงานทำงานหรือเรียนได้อย่างมีความสุขต่อไปค่ะ Big Sport